สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมออฟนะครับ ในช่องเสียพนันวันต่อวันแน่นอนที่สุด วันนี้ผมก็จะมีเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนหนึ่งก็คือน้องส้มโอนะครับ ซึ่งน้องก็เสียพนันบาคาร่าวันเดียวนะครับ สองหมื่นแปดพัน บาท หลังจากที่เล่นเล่นเลิกเลิก แล้วครั้งล่าสุดนี่เคยเลิกพนันได้ตั้งสี่เดือน แต่ก็หวนนะครับ เพราะว่าไปเห็นเพื่อนเล่น ไปเจอโฆษณาใน TikTok แล้วก็พลาดนะครับทุกคน แล้วก็ได้ไลน์มาหาผม อ่ะผมเองก็ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ส่งไฟล์ วิธีเลิกพนันพร้อมคำแนะนำให้นะครับ สู้ต่อไปนะครับ จะต้องเลิกให้ได้นะครับ น้องส้มโอ แล้วต่อจากนั้นใครที่ติดพนันบอล ฟังเอาไว้นะครับ ผมเองก็จะมีคำถามยอดฮิต หรือหาความเป็นจริงเกี่ยวกับสองคำถามนี้มาให้ทุกคนก็คือ ทำไมตุยคู่เดียว มันเป็นเพราะอะไร อย่างเช่นแทงสามคู่เนี่ยไม่เคยได้เลย ตุยคู่เดียวทุกวันเลย แล้วก็คำถามที่สองก็คือ เว็บพนันเขารู้ได้ไง หรือคนออกราคาว่าบอลคู่นี้ จะยิงกันไม่เกินนี้ จริงไหมครับทุกคนเขาแม่นมากอ่ะวันนี้มีคำตอบนะครับ ใครที่ยังเลิกไม่ได้หรือกำลังเล่นอยู่ คลิปนี้อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณก็เป็นไปได้นะครับทุกคนอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปฟังคลิปตามลำดับไปพร้อมๆกันนะครับ เรื่องของน้องส้มโอ หญิงวัย สามสิบแปด ปี กับความพลาดที่เจ็บช้ำ ในวงจรบาคาร่า น้องเขาอายุ สามสิบแปด แล้ว ทำงานเป็นพนักงานในบริษัทแห่งหนึ่ง ที่จังหวัดชลบุรี เงินเดือนก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย อยู่กับลูกหนึ่งคน แฟนก็มี แต่ไม่เคยรู้เลยว่า ผู้หญิงคนนี้ ต้องซ่อนบางอย่างไว้ตลอดสองปีที่ผ่านมา ส้มโอเริ่มรู้จักบาคาร่า จากเพื่อนที่ทำงานด้วยกัน เห็นเขาเล่นในมือถือแล้วบอกว่าได้ตังค์ง่ายๆ ส้มโอไม่ได้คิดอะไรมากในตอนนั้น ก็ลองบ้างเริ่มจากแค่ห้าร้อยบาท ตอนเล่นครั้งแรกได้คืนมาตั้ง สองพัน กว่า มันเลยรู้สึกเหมือนโชคเข้าข้าง แต่ใครจะรู้ว่านั่นคือจุดเริ่มต้น ของการติดแบบไม่รู้ตัว ช่วงนั้นมันเล่นเรื่อยๆไม่ได้หนัก ทุกครั้งที่มีเงินเหลือหรือมีเวลา ก็จะเปิดเข้าเว็บ เข้าแอป ลุ้นไพ่ บางวันเล่นตอนลูกหลับ บางวันก็ตอนเลิกงาน แต่ยิ่งเล่นยิ่งหมด เคยหยุดได้อยู่ช่วงหนึ่งประมาณสี่เดือน รู้สึกดีมาก ตอนนั้นเก็บเงินได้ ไม่รู้สึกผิดกับใครเลย แต่สุดท้ายก็กลับมาอีก เพราะเห็นโพสต์ใน TikTok คนอื่นเขาบวกหลักหมื่น ในไม่กี่นาที หัวใจก็เริ่มสั่น อยากลองอีกครั้ง จนล่าสุด เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ส้มโอมีเงินในบัญชีอยู่ สองหมื่นแปดพัน บาท เป็นเงินเก็บที่ตั้งใจว่าจะไม่ยุ่งเลย จะเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉิน หรือลงทุนอะไรเล็กๆกับแฟน แต่แค่เพราะคำว่าขอลองอีกสักครั้ง ตอนสามทุ่มกว่า มือก็กดเข้าไปในเว็บ รู้สึกว่าใจมันร้อน อยากเอาคืน อยากได้เพิ่ม เล่นไปเรื่อยๆ จากห้าร้อยเป็น หนึ่งพัน จาก หนึ่งพัน เป็น สองพัน แล้วก็เพิ่มเรื่อยๆ จนกระทั่งห้าทุ่ม เงินทั้งหมดก็หายไปหมด ภายในแค่สองชั่วโมง พอหมดแล้วมันเหมือนสติกลับมา นอนไม่หลับเลย นอนทั้งน้ำตา คิดถึงลูก คิดถึงแฟน แล้วก็ถามตัวเองว่า ทำไมเราถึงกลับมาอยู่ตรงนี้อีก ทั้งที่สัญญากับตัวเองแล้วว่าจะไม่กลับไปอีก ส้มโอเสียไปทั้งหมด ร่วม สองแสน บาทในสองปี ที่ผ่านมาไม่มีหนี้เพราะไม่ได้กู้ยืม แต่อย่าคิดว่านั่นคือความโชคดี เพราะสิ่งที่เสียมันมากกว่านั้นเยอะ ทั้งเวลาความเชื่อของแฟนที่ยังไม่รู้ความรู้สึกผิดต่อลูก และความมั่นใจในตัวเองที่พังยับเยิน ตอนนี้เลยตัดสินใจทักมาหาขอความช่วยเหลือ ไม่อยากอยู่ในวงจรนี้อีกต่อไป อยากเลิกให้ได้จริงๆ รอบนี้จะเอาจริง เพราะไม่อยากให้ลูกต้องเติบโตมา กับแม่ที่เอาเงินไปละลายกับเว็บพนันออนไลน์ สุดท้ายนี้ส้มโออยากบอกกับทุกคนเลยว่าการพนันไม่เคยให้ใครได้ดี อย่าหลงคิดว่าแค่เล่นนิดเดียวไม่เป็นไร เพราะมันจะค่อยๆดึงเราเข้าไปทีละนิดแบบไม่รู้ตัว และวันหนึ่งเราจะมานั่งถามตัวเองว่า เงินที่หายไป สองแสน บาทนั้น มันจะไปอยู่ที่ไหน แล้วจะไม่มีวันได้คืน อยากให้เรื่องของน้องส้มโอ เป็นบทเรียนให้ใครที่กำลังจะเริ่ม หรือกำลังพยายามเลิกอยู่ ขอแค่ไม่เติม ขอแค่ไม่เปิดแอปเท่านั้น ชีวิตจะค่อยๆ ดีขึ้นจริงๆ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูคำถามยอดฮิตของนักพนันบอลนะครับ โดยคำถามที่หนึ่ง ทำไมหลุดแค่คู่เดียว ทั้งที่ตัวอื่นเข้าเป๊ะทั้งหมด นั่นไงครับ เดี๋ยววันนี้เราได้รู้กันอย่างแน่นอน อ่ะ ไปฟังคำอธิบายอย่างละเอียดนะครับ การเล่นบอลชุดหรือบอลสเต็ป มันมีโครงสร้างของความเสี่ยง ที่ออกแบบมาให้เสี่ยงมาก เมื่อเลือกหลายคู่นะครับ สมมติเลือกห้าคู่ ถูกสี่คู่ แต่พลาดหนึ่ง เงินจะไม่ได้เลย วงเล็บ เพราะระบบบังคับให้ถูกทั้งหมดนะครับ โอกาสถูกแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคู่ ยิ่งเล่นหลายคู่ยิ่งลดลง แบบทวีคูณนะครับ ตามหลักคณิตศาสตร์ อย่างเช่นบางคนเนี่ย แทง สิบสอง คู่ ห้าสิบ บาท หรือ สิบสอง คู่ หนึ่งร้อย บาท มีโอกาสถูกน้อยมากนะครับ ถ้าเฉลี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ก็แค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ เหตุผลก็คือที่หลุดแค่คู่เดียว มักเกิดกับคู่ที่ราคาน่าสงสัย เช่น ต่อแค่ ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดสองห้า แล้วคนแห่เล่น นั่นคือคู่ดักที่เจ้ามือ มักใช้กระจายความเสี่ยง ไม่ให้จ่ายเงินเยอะเกินไปนะครับ ถ้าคู่ใหญ่เข้าเยอะไป เจ้ามืออาจขาดทุน ดังนั้นคู่ที่หลุด จึงมีความหมายมากกับระบบนะครับ คนเล่นมักจะเลือกคู่ที่ดัง หรือตามกระแส ทำให้คนส่วนใหญ่พลาดพร้อมกันนะครับ เช่นลิเวอร์พูลเจอทีมเล็ก ราคาต่อครึ่งลูก คนแห่รองทีมต่อ แต่ผลออกมาเสมอเจ้ามือรับเต็มๆนะครับ จากคนหมู่มากก็คือคนแทงลิเวอร์พูลมากนะครับ สรุปหลุดคู่เดียวไม่ใช่เพราะดวงนะครับ หรือฟลุก แต่มันคือผลจากโครงสร้างของความเสี่ยง ที่ถูกวางมาโดยเจ้ามือและพฤติกรรมของผู้เล่น ที่ชอบเลือกทีมดังๆ คู่ดังๆ ราคาที่ดูน่าเชื่อถือมากเกินไปนะครับ นี่ก็คือคำถามแรกนะครับ คำถามยอดฮิต ว่าทำไมบอลถึงตุยคู่เดียว แทนที่จะได้เงินนะครับ บางคนก็โดนหารอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูคำถามที่สอง ก็คือเขารู้ได้ไง ว่าคู่นี้จะยิงกันไม่เกินเท่านั้นเท่านี้ น่าสนใจไหมครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลไปพร้อมๆกันนะครับ เช่นราคาสูงต่ำ เปิดมา สองจุดห้า แล้วจบเกมที่ สอง ลูกพอดี คำอธิบายอย่างละเอียดนะครับ ราคาสูงต่ำไม่ได้ตั้งมั่วๆนะครับทุกคน แต่มาจากสถิติย้อนหลังบวกกับ เอ ไอ วิเคราะห์ความเป็นไปได้ ข้อมูลที่ใช้ประกอบ สถิตินัดก่อนหน้า เช่น ห้า นัดหลังสุด ยิงเฉลี่ย สองจุดสอง ลูก แผนการเล่น สภาพสนามอากาศ ความสำคัญของเกม ตัวผู้เล่นที่ลงสนามจริงนะครับ บริษัทวิเคราะห์ราคาบอลระดับโลก เช่น เบทเรดาร์นะครับ ก็คือระบบวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับกีฬา แล้วก็ Betgenius รวมถึง Pinnacle นะครับ เห็นไหมครับทุกคน เขามีบริษัทวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ส่วนตัวเรามีอะไรนะครับ มีแค่ความรู้กับยอดเงินในบัญชีเท่านั้นเองนะครับ เขาใช้โมเดลคำนวณราคานะครับ ก่อนจะส่งให้เว็บต่างๆ ไม่ใช่เว็บทั่วไปตั้งราคากันเองนะครับ ราคาที่เห็นเช่น สองจุดห้า หรือ สองจุดเจ็ดห้า จึงไม่ได้มาจากการเดา แต่ผ่านการกลั่นกรอง จากระบบ Big Data ราคาที่เป๊ะ เพราะมันถูกปรับตามความนิยมของฝั่งเดิมพัน ถ้าคนเทฝั่งสูงเยอะ หรือแทงสูงเยอะนะครับ ระบบอาจกดราคาน้ำลง หรือปรับไหลต่ำลง เพื่อความสมดุลความเสี่ยงของเว็บ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเขารู้ว่าเว็บพนันเนี่ยจะเสียเปรียบหรือจะเสียเงินแล้ว เขาก็ต้องไปไล่ที่ราคาบอลนะครับ ก็คือทำให้เจ้ามือได้กำไร ปรับไอ้ตรงนั้น ปรับไอ้ตรงนี้ เดี๋ยวจะมีคนแทงแล้วก็พลาดเองนะครับ ทีนี้เว็บก็จ่ายน้อยลง ดีไม่ดีได้กำไรด้วย เห็นไหมครับ เขามีวิธีแก้ปัญหา แต่ตัวเราถ้าเสียแล้ว มีวิธีแก้ปัญหาไหมครับ ฟังเอาไว้นะครับทุกคน เว็บจึงแทบไม่ขาดทุน เห็นไหมครับ เพราะอัตราจ่ายถูก ควบคุมตามฝั่ง ที่คนแห่แทงนั่นเองนะครับ สรุปราคาบอลไม่ได้ตั้งแบบรู้ผลล่วงหน้านะครับ แต่ใช้สถิติบวกปัญญาประดิษฐ์ บวกระบบ ปรับราคาแบบเรียลไทม์เลยนะครับ ทำให้ดูแม่นยำ เหมือนรู้อนาคตทั้งหมดนี้เพื่อคุมความเสี่ยงของเจ้ามือให้มากที่สุดนะครับ เห็นไหมครับ เขามีตัวช่วยเยอะไหม แล้วพวกเราอ่ะมีตัวช่วยไหม ก็ลองเทียบกันเอาดูนะครับ ปิดท้ายแบบกระชับนะครับ สิ่งที่ดูเหมือนเป๊ะเกินจริง ในราคาบอลไม่ได้เกิดจากการโกง แต่เกิดจากการวางแผนระดับอุตสาหกรรมนะครับ ที่คนทั่วไปมองไม่เห็น และสิ่งที่เราคิดว่าหลุดแค่คู่เดียวเองหรือตุยคู่เดียว มันคือกับดักทางสถิติ ที่มีคนพลาดเหมือนกันทั้งประเทศนะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ใครที่ติดพนันบอลหรือยังเลิกไม่ได้ก็ฟังคลิปนี้ไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะถ้าคุณฟังแล้วคุณอาจจะมีสติ แล้วก็อาจจะเลิกเล่นก็ได้นะครับ อ่ะ ผมเองก็ต้องขอจบคำถามยอดฮิต สองคำถามไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ ลุงสมหมาย ผู้ชายที่เคยมีทุกอย่าง ก่อนจะเสียหมด เพราะบอลแค่ลูกเดียว สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะเล่าเรื่องของผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อว่าลุงสมหมายนามสมมุติ ของคนวัย หกสิบสี่ ปี ที่ในอดีตเคยเป็นทุกอย่างที่คนในวัยทำงานใฝ่ฝัน เขาเคยมีบ้าน มีรถ มีครอบครัวที่รัก มีลูกชายที่วิ่งเข้ามากอดทุกครั้งหลังเลิกงาน แต่วันนี้เขานั่งอยู่ในบ้านไม้หลังเก่าของญาติ ไม่มีแม้กระทั่งชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านของตัวเอง ย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบหก ปีก่อน ปีนั้นลุงอายุ ยี่สิบแปด ปี เพิ่งแต่งงานได้ไม่นาน ลูกก็เพิ่งคลอด งานหลักคืองานโรงงาน ช่วงกะเช้ากะบ่าย มีรายได้พอเลี้ยงครอบครัว มีบ้านผ่อน รถผ่อน แล้ววันหนึ่ง มีเพื่อนที่โรงงานมาชวนดูบอล เมื่อคืนได้ดูหรือเปล่า แมนยูชนลิเวอร์พูล โคตรมันเลยนะ คำว่าดูบอลสำหรับลุงมันยังใหม่ แต่สิ่งที่เพื่อนพูดต่อ กลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนตลอดชีวิต เมื่อคืนกูแทงแมนยูไว้ร้อยเดียว ได้มาอีกร้อยมันมากกว่า จากการดูเฉยๆ กลับกลายเป็นลองเล่นดูบ้าง ก็ได้มั้ง เริ่มจาก สิบ บาท ยี่สิบ บาท พอเข้ากระเป๋า มันรู้สึกว่าง่ายจัง ได้เงินเร็วดี หลังจากนั้น ลุงสมหมายเริ่มเล่นพนันบอลอย่างสม่ำเสมอ เช้าไปทำงาน เย็นรอดูบอล คืนไหนไม่มีบอล ก็ลงแดงเหมือนคนขาดยา บอลไทย บอลนอก บอลเด็ก บอลอุ่นเครื่อง ลุงเล่นหมด ขอแค่มีราคาต่อ มีบิลให้แทง แฟนก็เริ่มถาม เริ่มน้อยใจ ว่าทำไมหลังๆ ไม่ค่อยคุยกัน ลูกเริ่มกลัว เวลาพ่ออารมณ์เสีย เพราะทีมแพ้ แต่ลุงก็ยังไม่หยุด เพราะคิดว่าก็แค่บอล เล่นพอสนุก ผ่านไปห้าปี บ้านยังผ่อนไม่หมด รถเริ่มเก่า หนี้บัตรเครดิตเริ่มตามมา เพราะบางคืนเสียหลักหมื่นก็ต้องหมุน ลุงเอาทองเมียไปขาย เอาเงินลูกไปจ่าย โกหกว่าเอาไปใช้หนี้บัตร แต่ความจริงคือจ่ายเจ้ามือบอล จากบอลคืนละร้อยกลายเป็นบอลชุดละพัน สเต็ปห้า สเต็ปเจ็ด หวังจะได้เงินรวดเดียวมาโปะหนี้ แต่ยิ่งเล่นยิ่งหลุด คู่เดียวบ้าง ยิงไม่ถึงราคาบ้าง ผลคือหนี้กองโตตามมาอีก ปีที่สิบสองของการเล่น ลุงสมหมายโดนหมายศาล ฟ้องล้มละลาย เพราะค้างค่าบ้านแปดงวด รถถูกยึด ลูกเมียขอแยกทาง เพราะไม่ไหวแล้ว คำสุดท้ายที่เมียพูดคือ เราเหนื่อยมานาน แต่พี่ไม่เคยหยุด หลังจากนั้นลุงย้ายไปอยู่กับพี่สาวที่ต่างจังหวัด ทำงานรับจ้างทั่วไปรายได้วันละสามร้อยถึงสี่ร้อยบาท ชีวิตที่เคยมีทุกอย่าง ต้องกลับมาเริ่มจากศูนย์ ไม่มีเครดิต ไม่มีสมุดบัญชี ไม่มีแม้กระทั่งบัตร เอ ที เอ็ม เป็นของตัวเอง ลุงเลิกเล่นได้ครั้งแรกตอนอายุ ห้าสิบ ปี แต่แค่สองปีเท่านั้น กลับมาเล่นอีก เพราะว่าง เหงา ไม่มีอะไรทำ เล่นในมือถือใช้เบอร์ใหม่ บัญชีใหม่ เติมทีละหนึ่งร้อยวันละนิด จนสุดท้ายหมดไปอีกรอบร่วมๆแสนห้า ตอนนี้อายุ หกสิบสี่ สุขภาพไม่ดี ทำงานหนักก็ไม่ได้ เหลือแค่เสื้อผ้า สองถึงสาม ชุด ในถุงผ้าเก่าๆ ญาติยังพอให้ข้าวกิน แต่ลุงไม่กล้ามองหน้าใครนานๆ เพราะรู้ว่าคนแก่ที่ไม่มีอะไรแบบนี้ มันน่าเศร้ายังไง แต่สิ่งที่ลุงพูดไว้ก่อนผมกลับ ทำให้ผมจุกในใจ ชีวิตพี่เสียเพราะลูกฟุตบอลลูกเดียว ลูกมันกลม แต่ใจพี่มันเหลี่ยม อยากเอาชนะ จนแพ้ทั้งชีวิต ไม่มีใครเสีย เพราะแค่บอลแพ้ คนส่วนใหญ่เสียเพราะแพ้ตัวเอง แพ้ความโลภ ความอยากเอาคืน เวลาคือของมีค่า ลุงสมหมายใช้เวลา สามสิบ กว่าปีหมดไปกับการพนัน แต่เวลานั้นเอาคืนไม่ได้อีกแล้ว การเลิกเล่นไม่ใช่แค่เรื่องของเงิน แต่คือการรักษาครอบครัว ศักดิ์ศรีและตัวตนที่แท้จริงของเรา ถ้าวันนี้คุณยังมีเวลา คุณยังมีคนข้างๆ ยังมีแรง ยังมีโอกาส อย่ารอให้ถึงวันที่คุณต้องพูดว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ คลิปนี้ไม่ใช่แค่เตือนภัย แต่มันคือความจริงของชายคนหนึ่ง ที่เคยมีทุกอย่าง แต่เสียไปกับสิ่งที่เขาคิดว่าพอได้ก็คงหยุด อย่ารอให้เสียเหมือนลุงสมหมาย ถึงจะรู้ว่าการเล่นแค่คู่เดียว อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล จบลงแล้วครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ฟังคลิปแล้วเตือนสติบ้างไหม ใครที่ติดพนันสล็อต บาคาร่า ไฮโล หรือพนันฟุตบอลอยู่ หรือการพนันชนิดอื่นๆ ก็ขอให้เลิกได้นะครับ ผมเองก็เป็นกำลังใจให้ ในปีที่ผ่านมาเนี่ย เราอาจจะเคยเหลวแหลก เสียใจทำให้ครอบครัวเดือดร้อน แต่ในปี สองห้าหกแปด เนี้ย ขอให้เราเป็นคนใหม่ เริ่มต้นใหม่ เสียแล้วเสียไปนะครับ อย่าไปคิดถึงมัน แล้วก็เลิกวันต่อวันให้ได้นะครับทุกคน อย่าเอาชีวิตของตัวเองไปผูกติดกับพนันออนไลน์หรือความเสี่ยงต่างๆ เพราะว่าถ้าคุณเนี่ยติดแล้ว คุณถอนตัวยากมากนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะถอนตัวไม่ได้ มันยังมีวิธี แล้วมันยังพอทันนะครับ แต่ถ้าคุณไม่เลิก มันมีแต่คำว่าสายไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็เกินแก้นะครับทุกคน ขอให้ทุกคนตั้งใจจริงนะครับ โอเค ผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ